แปดยามจำให้มั่น หนึ่ง ยามเจ็บไข้จะรู้ได้ ว่าใครรัก สอง ยามทุกข์หนัก จะรู้ได้ ใครสงสาร สาม ยามยากจน จะรู้ได้ ใครให้ทาน สี่ ยามเบิกบาน จะรู้ได้ ใครยินดี ห้า ยามทุกข์ใจ จะรู้ได้ ใครช่วยแก้ หก ยามพ่ายแพ้ จะรู้ได้ ใครหลบหนี เจ็ด ยามโศกเศร้า จะรู้ได้ ใครปราณี แปด ยามไม่มี จะรู้ได้ ใครเพื่อน เรา